เรามาติดตามสวนลำไยเขตสายดาวจังหวัดจันทบุรีสวนลำไยของเจ๊วันไห้อังซอนของเราแล้วเป็นยังไงไปดูกันค่ะอนี้มันก็ไม่ไหวมันก็สลัดมันเองครับขนาดนี้ปัาโตลไม่ใช่น้อยน้อยแปลงเนี่ยมันเป็นแปลงที่เราเราใช้มันโดยตรงตั้งแต่เริ่มแรกมามันก็เลยเออสุดยอดอันนี้คือแปลงนี่ที่เขาไม่เอาแล้วไม่บอกขายใบไม่มีใครเอา ลงไม่มีใครไม่มีใครซื้อเขาบอกมันต้นมันไม่สมบูรณ์ไม่สวยคือถ้าไปคือเจ๊งเจ๊งเขาก็ั้นก็เ,<ๆ>เลยแบบงั้นเราไว้ปิดลูกแล้วค่อยขายแล้วกันครับแล้วตอนนี้ลงเขามาดูเขาซื้อไปแล้วค่ะไม่ตอนทำตอนมาทีแรกไม่เห็นมันเป็นอย่างนี้เขาว่าพอมันมามีลูกทําไมมันสีสวยขึ้นมั่นใจคือแปลงนี้จริงๆนะแปลงอื่นมันของเขามันสมบูรณ์มาก่อนใช่ไหมแต่ตัวนี้คือชฉพาอเปนซ้อนแท้ๆเลยโคดๆเลย<โทษ> ตล้วถอนถอนอะไรแล้วมันมาไม่ถึงที่แรกตอนที่มันดอกดอกใบมันสวยมากมันเหลืองตมนะที่ก่อนจะทํามันะมันจะรากสารนะครับนแบบมันมันจะตายตรงนีไม่มีใบเลยนะ้าเขียวมาฉีดผ้าเขียวอย่างเดียวก้ฉีดมาตลอดแล้วก็มาใช้ตัวมันซอนพัดเปิดตาดอกรู้สึกว่ามันติดติดเป็นมันเป็นดอกมันมันติดเลยติดลูกเลย แล้วก็ใช้ตลอดมาติดเป็นลูกเลยหมายความว่าคือว่ามันคือมันเป็นบานเป็นเป็นลูกออกมาเลยเหมือนเหมือนไม่เคยเห็นนะแต่มันบานปกติจะเบีนบานเป็นตัวพูดตัวเมียใช่ไหมอันนี้บานตัวเมียแล้วก็ติดลูกเลยเป็นลูกเลยออืเป็นหำขึ้นมาเลยอย่างเงี้ยมันโตได้เร็วแล้วก็ทําให้ใบใบมันเขียวเข้มนะสอดพัดแต่ดอกครับรู้สึกว่าดีติดดีออทั้งแปลงครับครับลูกเสมอด้วยมันจะไม่ค่อยมันจะไม่ค่อยมีลูกเล็กๆนนลูกมันจะเสมอ ประมาณทักน่าจะเดือนหรืงอาทิตย์ประมาณทักสี่สุดวันน่าจะเก็บได้ใช้รู้สึกว่ามันด,มนดีมันเขียวใบเ,เหลือง,ง,อเ,องเข้าเนี่ยเขียวไวที่แรกโซมมากลยตัวเนี้ยแปลงเนี้ยยังเียงเท่าแก่โอ้มันจะได้เลยมันจะได้เลยมันมันโอมอะ่ะครับพอทําไปแล้วเออมันเขียวขึ้นมาออ, <c oughs> ออกออกดีด้วยเนี่ยเนี่ยเนี่ยมันใหญ่ได้ไงเนี่ยตรงเนี้ยมันใหญ่เออมันใหญ่ขึ้นมาอ๋อครับ การพูดไวการดอกมันจะขนาดนีงครับตอนนี้มันออกมาแล้วมันใหญ่ขึ้นมาเลยตอนนี้ทางนี้ถ้ามันการช่อมันใหญ่น้ําเลี้ยงมันจะส่งน้ําเลี้ยงได้ดีกับลูกกจะติ๊กดก็ดีกว่าเนี่ตอนี้ว่าถ้าดกมากมันก็จะไม่โตไงที่ของโดกคือเราเราแต่งออกได้อันนี้เราเอาแบบพอใจจะเอาขนาดไหนก็ได้สั่งได้เลยครับต่น้องกําลังโยงอยู่มีกัวกิ่งหักดกจัดไม่ใช่ว่าพูดเอาสมยาเขาบนะนี่มันเรื่องจริง มันเกือบจะเหมือนจะตายมันไม่มีใบนะตอนแรกๆมันจะใบเหลืองใบเล็กๆก็ไม่ค่อยมีใบแบบนี้นะมองมานี่จะไม่ค่อยเห็นใบเลยพอใช้มามันก็ใช้แต่เริ่มต้นมาก็โอเคดีดีขึ้นมาเรื่อยๆพอใจในตัวอัซอนเตนน็มร้อยเต็มร้อยค่ะอืให้เต็มร้อยเลยอัญซอนเนี่ยผ่านหาผ่านมี่สีสันมันด้วยนะทำใหญ่ไม่ใช่ว่าจะลูกโตอย่างเดียวสีไม่สวยก็ต้องทาให้สีสวยด้วยครับอันนี้เป็นสีเป็นไงครับโอเคอยู่นะครับเนพื้นฐานมัน แต่พื้นฐานมันผมว่าโอเคเลยเลปกติมันถ้ามันนี่มันจะแดงแล้วเนี่ยถ้าถ้าลักษณะกันกว่าก่อนจะเก็บเดือนกว่ารูปมันจะแดงแล้วมันจะด้านๆอันนี้ลูกมันเขียวสุดต้นที่ใบเหลืองใบแก้วนะคะอยากให้ใช้ลองดูอันซอนดูนะคะเพราะว่าตัวนี้มันจะช่วยได้ที่ใบแก้วมันก็จะหายนะคะคุณภาพเขาดีติดครับ หวดเลยค่ะอ่าคุณภาพดีแต่คือคนไหนที่มีปัญหานะคะปัญหาเกี่ยวกับทําทไม่ออกดอกหรือว่าใบเหลืองต้นเหลืองอยากแนะนําออนซอนนี่ค่ะลองใช้ดูของเขาดีจริงค่ะแปลงนี้เหลืองสุดๆเลยค่ะต้นเหลืองใบเหลืองโซมมากค่ะอันนี้ใช้มาตั้งแต่ต้นเลยค่ะจะขายให้ใครเขามาดูเขาก็ไม่เอาสักเจ้า,าลงไหนก็ไม่เอาค่ะ จนกระทั่งออกลูกติดลูกแล้วเขาถึงค่อยมาดูถึงค่อยโอเคตอนนี้ก็ได้ถามว่าเพื่อนเอาไปลองใช้แล้วใช่ไหมคะมีเป็นบางส่วนค่ะของเขาก็ออกดอกดีเหมือนกันติดสวยอันนั้นคือเขาบอกว่าเขาทามายังไม่ได้ไม่หลุดนี่ค่ะเพาว่าให้ให้ช่วยกูหน่อยเนี่ยกูอยากหลุดนี่เขาพูดอย่างนี้ก็เลยให้เขาเอาไปเปิดตาดอกดูอย่างเดียวก่อนออกไหมคะออกดีค่ะแล้วก็ติดดีด้วยเขาบอกโอ้ยอย่างนี้น่าใช้ต่ออันนี้ดีดี